สวัสดีครับพี่น้อง สองสามวันที่ผ่านมานะฮะหากทุกท่าน ทุกท่านนั้นได้สังเกตนะฮะแหงนมองฟ้านะฮะก็จะเห็น ท้องฟ้าใสๆฮะไร้เมฆฝนฮะแดดร้อนก็สุดจะทนได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องไปแปลกใจอะไรมากเลยนะครับ เพราะอะไรครับก็ภาพต่อไปนี้เลยฮะ เนื่องจากว่าความชื้นนะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฮะหอบมาพร้อมกับพร้อมกับเมฆาบนท้องฟ้าพากันไปสุมหัวชนแก้วกันอยู่อยู่ไหนฮะอยู่ด้านตะวันออกของทะเลจีนใต้ฮะแล้วก็แถวแถวประเทศฟิลิปปินส์กันหมดเห็นไหมครับ ก็งานเลี้ยงนั้นย่อมมีวันเลิกลาฮะตั้งแต่เมื่อวานฮะบ่ายๆเย็นๆนะก็พากันจนกระทั่งวันนี้ก็พากันเคลื่อนติดสอยห้อยตามพายุมาทางประเทศไทยกันบ้างแล้วครับ ซึ่งก็จะทำให้ฮะรุ่งสางวันนี้ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮะเรามาไล่ดูฮะสาเหตุปัจจัยที่จะทำให้มีฝนตกในประเทศไทยกันเลยฮะ คลิปนี้ต้องกราบขออนุญาตพี่น้องนะใช้พาดหัวอินเทนตามเขาหน่อยนะครับว่าหนักแน่ฮะหนักแน่ไม่รู้ว่าอะไรหนักฮะเหงื่อใครไหลหนักหรือไม่ฮะไปดูกันเลยฮะ อันดับแรกฮะไปติดตามความคืบหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงสองลูกกันฮะ ทางด้านตะวันออกของทะเลจีนใต้ฮะโดยขณะนี้หย่อม หย่อมลูกแรกนะ เก้าสิบหก ดับเบิลยู ฮะปัจจุบันก็เขาก็ได้พัฒนากำลังขึ้นไปแล้วเป็นพายุ depression ก็ได้รับหมายเลข ที ดี ศูนย์ เจ็ด ดับเบิลยู ก็ตามภาพนะอยู่ในทะเลจีนใต้ ทางด้านตอนเหนือของฟิลิปปินส์ฮะเคลื่อนมีทิศเคลื่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือฮะ แล้วก็หมุนวนอยู่ทางตอนใต้ฮะ ซึ่งก็คงจะเข้านะฮะเข้าระหว่างตอนใต้ของจีนนะฮะระหว่างเกาะฮ่องกงและเกาะไต้หวันฮะตาม ลูกศรนะฮะเห็นไหมครับด้วยความเร็วลมตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะความกดศูนย์กลางฮะ อยู่ที่พันกับสามมิลลิบาร์นะฮะพายุลูกนี้ ต่อไปเราก็ไม่เน้นแล้วคงต้องจับตูดอย่างเดียวฮะไม่ต้องไปจับตากันแล้วครับพี่น้องเพราะจากทิศทางที่เขาเคลื่อนไปแนวนี้ฮะอีกหน่อยก็จะไม่มีผลต่อประเทศไทยแล้วแต่ที่จะต้องจับตากันต่อไปฮะจับใกล้ๆเลยนะครับก็คือหย่อม ลูกนี้ครับกำลังแรงลูกนี้ครับหมายเลข เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู นะลูกนี้ปัจจุบันยังมีสถานะเป็นหย่อม L กำลังแรงเหมือนเดิมนะฮะอยู่ในทะเลจีนใต้ด้านล่างของเกาะไหหลำฮะ แล้วก็มีแนวโน้มพัฒนากำลังแรงฮะเป็น depression ใน สิบสอง ชั่วโมงไม่เกินนี้ข้างหน้านะ แต่ผมว่าน่าจะคาดว่าน่าจะหลังจากพายุ ที ดี ศูนย์ เจ็ด ดับเบิลยู ลูกแรกนะฮะอ่อนกำลังลงก่อนนะฮะเพราะอะไรครับเมื่อเมื่ออ่อนกำลังลง หรือเข้าใกล้ฝั่งหรือสลายตัวแล้วนะฮะเพราะจะทำให้การดูดพลังงานความชื้นฮะมารวมอยู่ที่หย่อมลูกนี้มากขึ้นฮะ แล้วก็อยู่ในเส้นทางน้ำทะเลอุ่นๆจะช่วยให้พัฒนาพายุได้ดีฮะต้องรอ รออีกสักนิดนึงแล้วก็หมุนไปนั้นก่อนครับโดยเคลื่อนในทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับความเร็วลม ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าความกดใกล้ศูนย์กลาง ก็ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิบาร์นะพี่น้องสังเกตอะไรไหมครับ ตอนนี้ความกดแรงของลูกลูกลูกที่สองนี้ก็เท่าๆกับลูกแรกแล้วฮะที่ที่เป็น depression ไปแล้วนะซึ่งก็ ก็น่าจะพัฒนาไปถึงนั้นนะครับก็ต้องดูความแรงกันต่อไปฮะ ดังนั้นฮะลักษณะอากาศโดยทั่วไปของเมืองไทยในวันนี้ฮะวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮะ ประเทศเรานั้นก็จะมีฝนเพิ่มฮะฝนหนักในหลายพื้นที่หลายจังหวัดฮะด้วยสาเหตุรวมๆกันดังนี้ฮะ พี่น้องดูคลิปเลยนะครับจากพื้นลมล่างฮะเติมความชื้นฮะเก้าสองห้าเนี่ยฮะซึ่ง พัดเป็นลมมรสุมตะวันทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าโดยพัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยรวมถึงประเทศไทยนะ มีกำลังแรงขึ้นฮะกำลังแรงขึ้นต่อเนื่องฮะส่วนแรกของความแรงนั้นมาจากการพัดสอบเข้าหาพายุและหย่อมแอลกำลังแรงสองลูกนะที่หมุนคว้างดึงกันไปดันกันมาอยู่ฮะในทะเลจีนใต้นะฮะเขาเคลื่อนช้านะขณะที่ อีกส่วนหนึ่งฮะแรงได้จากอะไรครับพี่น้องก็จากฝน ฝนเพิ่มขึ้นจากร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนนะร่องมรสุมเนี่ยที่ขยับลงมาพาดตอนบนของประเทศไทยนะเห็นไหมครับทำให้ตอนบนก็มีฝนเพิ่มขึ้นตามนั้นและก็มาส่องนะส่องทิศทางความเป็นไปของพื้นลมห้าร้อยฮะลมบนห้าร้อยตัวนำเมฆฝนเนี่ยครับ ในชั้นบรรยากาศชั้นกลางนะฮะจะเห็นว่าพายุลูกหลังเนี่ย ลูกที่หมุนอยู่นะเห็นไหมครับมีลุ้นเลยนะครับพี่น้องจากทิศทางการพัดของลมชั้นกลางด้วยฮะ ลมห้าร้อยเนี่ยสาดเป็นแนวตะวันออกฮะแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือฮะเห็นไหมครับเอื้อจริงๆและที่สำคัญดันมี ร่องมรสุมนะที่พาดอยู่ตอนบนของประเทศไทยนะจะหนีไปไหนเสียเล่าพายุลูกนี้นะฮะเข้าหรือไม่เข้าก็ว่ากันนะไม่ว่ากันนะแต่น่าจะนำฝนมาสู่ประเทศไทยได้หลายโขอยู่นะครับพี่น้องดูทรงนี้ โดยคาดหมายปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจาก หกโมงเช้าวันนี้ครับวันที่หก ถึง หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมมีดังนี้นะครับพี่น้องโดยภาคเหนือนะครับ ส่องแผนที่กันเลยนะครับ จะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองนะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฮะมีปริมาณฝนปานกลางฮะ ได้ในพื้นที่ของจังหวัดพะเยานะฮะ จังหวัดลำปางน่าน แพร่อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นะ แล้วก็มีฝนหนักได้บางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดนะเชียงรายนะครับแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากพิษณุโลกและก็จังหวัดพิจิตรนะครับ เห็นไหมครับ ผมจำผมจำได้ดีนะคอมเมนต์พี่น้อง จำได้สองเดือนที่ผ่านมาพี่น้องพิจิตรนี่หลายท่านโอ้โหโหยหาฝนเหลือเกินนะ ก็ครั้งนี้นี่ก็เตรียมโอ่งครับ เตรียมโอ่งไว้ครับเตรียมขันยังมีแหว่งแหว่งอยู่ก็พี่น้องแถวแถวเพชรกำแพงเพชรนะและก็สุโขทัยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตกครับฝนเนี่ย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฮะจะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายฮะร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับมีฝนปานกลางขึ้นไปก็ ก็ยังไงดีครับพี่น้อง <laughs> นี่มันอีสานเขียวชัดๆเลยนะเอาเป็นว่าปริมาณฝนปานกลางใน เป็นว่าเป็นเกือบทุกจังหวัดก็แล้วกันนะครับพี่น้องโดยมีฝนหนักได้บางแห่งนะในพื้นที่เห็นสีเหลืองๆฮะ มีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามนะอุบลราชธานีครับแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นภาคกลางนะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองฮะ สะสมนะร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับมีฝนปานกลางได้นะฮะ ในเขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับชัยนาท ลพบุรีฮะแล้วก็พี่น้องทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แล้วผมขอย้ำอีกครั้งครับพี่น้องตอนส่องโมเดลกันเนี่ยจริงๆแล้ว เวลาส่องโมเดลคาดหมายนะฝนปานกลางถึงหนักบางครั้งจะสังเกตได้แม้ว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ฮะ แต่ก็มันก็มีสิทธิ์ตกได้ฮะตกหนักได้นะครับถึงปานกลางถึงหนักได้นะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าณเวลาของจริงนั้นการเคลื่อนที่ของฝนเนี่ย หรือการนำพาพาเมฆฝนของลมระดับต่างๆเนี่ยที่ผมอธิบายไปนะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาฮะอาจเคลื่อนตกไปทางทิศคาดหมายมากหน่อย ก็อย่างที่ตามโมเดลพยากรณ์นะแต่บางทีก็หยุดตกฮะตกแช่ในจังหวัดรอบๆข้างที่ระบุในโมเดลซะงั้นนะฮะเผลอๆบางครั้งก็ตกมากกว่าจังหวัดที่ผมเอ่ยชื่อขึ้นมาเสียอีกนะครับอันนี้ต้องดูให้ดีๆฮะคาดหมายก็คือคาดหมายไม่ใช่ของจริงฮะดูเป็นแนวทางฮะเออเนี่ยจังหวัดชั้นอะไรเดี๋ยวฝนผ่านบางที วันดีคืนดีมันอาจจะตกแช่ก็ได้นะครับภาคตะวันออกนะฮะมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีปริมาณฝนปานกลางขึ้นไปในเกือบทุกจังหวัดเหมือนกันเหมือนภาคอีสานนะฮะ แล้วก็มีในมีฝนตกหนักได้บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีครับจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับสำหรับภาคใต้นะพี่น้องภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฮะ เน้นพื้นที่รับลมมรสุมฮะฝนจะไปตกด้านๆนั้นฮะด้านตะวันตกของภาคฮะมีฝนปานกลางในบริเวณจังหวัด ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีพัทลุงนะฮะ สตูลนะและจังหวัดตรังสวัสดีครับ